พวกนี้ทำมายาว สานแหพีอีนะครับนี่ครับ สานเกี้ยว2รอบนะครับนี่ครับ มาดูวิธีสานเกี้ยว2รอบนะครับ นะครับ วิธีนะครับนี่ครับ นิ้วก้อยหนีบนะครับ ตักนะครับ หมุน1ทีหมุน2ทีนะครับ ให้ตักสายด้านบนนะครับนี่ครับนี่ครับมันจะเป็น2เส้นเนาะ ปัดขึ้นไปข้างบนนะครับนี่ครับสอดตามสอดตามนะครับนี่ครับ นี่มันจะเป็นนี่ครับนี่ครับ ค่อยๆไล่สายครับนะครับไล่สาย นะครับแล้วก็ปัดเข้ามาให้มันเสมอกันนะครับ นิ้วชี้กดนะครับนิ้วก้อยปล่อยนะครับ ดึง นี่ปล่อยครับทำไมนะครับ หมุน1ทีหมุน2ทีนะครับ ตักนะครับ ปัดขึ้นบนสอดตามนะครับ นี่ครับดึงออกข้างเฉียงแล้วก็ไล่สายเข้ามาข้างในครับ นิ้วชี้กดนะครับนิ้วก้อยปล่อยแล้วก็ดึงนะครับนี่ หมุน1ทีหมุน2ทีตักนะครับปัดขึ้นบน สอดตาม ดึงครับ1 2ตักปัดแทง นี่เรียบร้อยนะครับสานเกี้ยว2รอบนะครับ